สายเอ็นสำหรับนักตกปลาหน้าดินที่ต้องการตีไกลๆผมแนะนำเป็นสายเอ็นโหลดของ Forte ตัวนี้เลยครับตัวนี้คือสายเอ็นโหลดโคตรเหนียวของ Forte นะครับความยาวที่ได้เนี่ยโอ้โหโคตรคุ้มครับบางนะครับสิบปอนด์เนี่ยจะได้ความยาวเป็นพันเมตรเลยนะครับอย่างตัวนี้สิบสองปอนด์เนี่ยจะได้ความยาวอยู่ที่เก้าร้อยสิบแปดเมตรเลยนะครับขนาดความยาวจะลดลงถ้าเราเลือกเบอร์ใหญ่ขึ้นนะครับแต่ว่าราคาก็ยังเท่าเดิมนะครับราคาจะไม่เกินประมาณหนึ่งร้อยบาทแหละราคาจะอยู่ช่วงนี้นะครับคุ้มๆเลยนะครับพี่ๆสามารถเลือกเบอร์ที่ต้องการได้เลยนะครับตัวนี้นะครับผมแนะนำเลยตัวนี้เป็นสายเอ็นโหลดนะครับเส้น diameter เนี่ยจะเล็กกว่าเส้นเอ็นเต็มนะครับแต่ว่าความเหนียวจะได้เท่ากับเส้นเอ็นเต็มเลยนะครับอ่านะครับใครอยากได้เส้นเล็กตีไกลเหนียวเหนียวเหมือนเดิมเนี่ยก็ต้องเป็นเอ็นโหลดนะครับซึ่งในตะกร้าเนี่ยมีสีให้เลือกเยอะมากนะครับพี่ๆครับมีสีเขียวสะท้อนแสงก็มีนะครับใครชอบแบบสะท้อนแสงหน่อยก็สามารถเข้าไปกดในตะกร้าเลยนะครับส่วนเบอร์ใหญ่สุดเนี่ยก็จะเป็นไซส์หกสิบปอนด์นะครับใหญ่สุดของรุ่นนะครับตัวนี้เล็กสุดก็จะเป็นสิบปอนด์นะครับเลือกตามต้องการที่พี่ต้องการเลยนะครับพิกัดผมจะปักไว้ให้ที่ตะกร้าสีเหลืองด้านล่างซ้ายมือพี่ๆสามารถกดสั่งได้เลยนะ